พอดแคสต์การเมือง The Balance ยุคคลาสสิก
วัฒนาครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมชื่อวัฒนาสภเหมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการ ก่อนที่ผมจะพูดนี่ผมได้เรียนประธานแล้วใช่ไหมครับ ว่าวันนี้จะมีรายการอะไร เพราะวันนี้ผมขอเรียนว่าพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการนี่ที่เมื่อกี้นี้มีพรรคประชากรไทย ได้ประกาศว่านายสมัครสุนทรเวชจะลากไส้ในวัฒนา ท่านฟังไว้นะครับ แล้ววันนี้ได้เห็นแน่ จะเอาไอ้สาเหตุเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆที่เราเคยเป็นมิตรกันมา เพียงแต่เลขาธิการพรรค ประชากรไทยสอบตกนั้นนะ ตามล้างอะไรกัน ท่านประธานครับผมขออนุญาตนะฮะ อยากจะให้คุณสมพรอัศวเหมยืนขึ้นหน่อยนะครับ ครับ เอาก็เดี๋ยวฟังไปฮะจะดีกว่านี้อีกครับไม่ใช่แค่นี้ ยังดีกว่านี้
คือ
คุณพูดได้ทำไมคนอื่นก็พูดไม่ได้
ท่านท่านท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ
คือตอบเอาตรงประเด็นที่เขาอภิปรายนั่นนะครับ ว่าไงครับ
ได้เอ่ยชื่อว่าจะลากไส้ใครแต่มาร้อนตัวเอาชื่อตัวมาใส่เองชอบกลนะ
ไม่ไม่ชอบคนบอกว่าลากไส้คณะรัฐมนตรีผมเป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับ
เอาละครับผมจะลากไส้กันแล้วกันเอามาเถอะ
วันนี้เป็นอย่างนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟัง ผมรู้เรื่องนี้มาก่อน ว่าจะมีการอภิปรายผมในหัวข้ออะไรซะด้วย เราก็มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปจังหวัดสมุทรปราการ บอกว่าพี่น้องชาวสมุทรปราการนะครับในน้องท้องที่ที่คะแนนไม่ดี คอยดูไว้ นะครับ แล้วก็คนที่ไปบอกนั้นน่ะก็เป็นคนใกล้ชิดท่านละสมาชิกพรรคท่านด้วย ดังนั้นพี่น้องสมุทรปราการจะสมใจแล้ววันนี้เอาละครับผมจะเข้าเรื่องท่านท่าน ประธานครับ ผมจะพูดเรื่องไต้หวันที่ท่านสนใจ อาเรื่องไต้หวันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ย คุณสมัคร ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใน สภานี้ เคยเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์หลายครั้งใช่ไหมครับ คุณสมัคร ก็บอกว่า จะส่งคนไปไต้หวัน แต่ประเทศไทยไม่มีความสัมพันธ์ กับไต้หวันนะครับไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ แต่สิ่งหนึ่งคุณสมัครท้าผม ในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าใครจะส่งก่อนกัน ผมได้ตอบในหน้าหนังสือพิมพ์นะฮะ คนที่จะทำความดีในประเทศไทยนี่นะไม่จำเป็นต้องมาแข่งขันกัน ถ้าคุณสมัครส่งผู้ แรงงานไปในไต้หวันได้ ผมจะเอาดอกไม้ไปให้คุณ คงจำได้นะครับ เมื่อพูดถึงไต้หวันก็อยากจะเอาเอกสารทางราชการ ผมต้องขอประทานนะครับ จะอ่านให้ฟัง ผมนึกว่าคุณสมัครนี่จะเลิกทาสีซะแล้วเป็นช่างทาสีก็ยังทาสีอยู่ อาการดำเนินคดีนะครับจัดงานโดยไม่ถูกต้องกฎหมาย ห้างหุ้นส่วนจำกัดจ๊อบ นะครับข้อเท็จจริงหนึ่ง วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เวลาประมาณสิบสี่น.พนักงานเจ้าหน้าที่ประสานงาน กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุ่งมหาเมฆนะครับ เข้าตรวจค้นห้างหุ้นส่วนจำกัดจ๊อบเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามซอยไกรศรี ถนนศรี บำเพ็ญนะครับเขตทุ่งมหาเมฆกรุงเทพ พบว่ามีการรับสมัครคนงาน เพื่อจัดส่งไปทำงานที่ไต้หวัน พบเอกสาร หลักฐานเกี่ยวกับการจัดงาน จัดหางานหลายประการ หลายรายการเช่นหนังสือเดินทางเอกสารต่างๆของคนหางาน จำนวนมาก ใบเสร็จรับเงิน เงินสดบรรจุ นะซองเขียนชื่อ คนหางานหนึ่งสี่สิบสามซองครับ เป็นเงิน สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทถ้วน โดยมีนายปรพล วรรณนาถ หุ้นส่วนผู้จัดการรับว่าเป็นผู้ดำเนินการ ในวันตรวจค้น คือวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นายปรพลอ้างว่านายสมัครสุนทรเวช อันนี้ไม่มีบินนะครับ เหมือนกับคุณนะฮะ อย่าพึ่งสิครับเดี๋ยวได้เอาให้จบก่อนนะครับอย่าพึ่งร้อนอย่าพึ่งร้อน
นี่นี่อย่าอย่าโต้เถียงกันเลยครับเดี๋ยว
อย่าพึ่งร้อน ครับเราพูดคนอื่นได้คนอื่นก็พูดได้ครับอย่าร้อนนั่งนั่งนั่งเอาให้จบซะก่อน
อ่า
นายสมัครสุนทรเวช หัวหน้าพรรคประชากรไทย ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลไต้หวันให้จัดส่งคนงานไปทำงานที่ไต้หวันแปดโครงการ ซึ่งนายสมัครได้มอบหมายให้นายปรพล เป็นผู้รับสมัครคนงานเพื่อเตรียมจัดส่ง เงินที่ตรวจพบ
คุณสมัครนั่งลงก่อนครับฟังให้จบครับ
นายปรพล อ้างว่าเป็นค่าจัดทำวีซ่าของคนงาน สามพนักงานเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวนายปรพล พร้อมเอกสารหลักฐานที่ตรวจค้นส่งดำเนินคดี ที่สน.ทุ่งมหาเมฆ โดยแจ้งความดำเนินคดีกับห้างหุ้นส่วนจำกัดจ๊อบและนายปรพลในข้อหา จัดหางานให้คนงานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศโดยไม่รับอนุญาตไปสอบถามที่เป็นคดีอยู่นะครับ นะครับนี่พูดนี่พูดเรื่องจริง ประเด็นที่สองเดี๋ยวสิครับ
เดี๋ยวให้ให้จบสักก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนครับ
เวลานี้คุณได้ตอบกับผมแน่สนุกแน่วันนี้ไม่ต้องห่วง
ท่านรัฐมนตรีครับท่านรัฐมนตรีจะชี้แจงก็ชี้แจงไปครับอย่าไปมาทะเลาะโต้เถียงกันไม่ไม่ไม่ดีแล้วครับครับ
ครับ ครับ ท่านประธานครับผมต้องขอขอบคุณครับ ประเด็นที่สองนะครับเรื่องที่ดิน ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านประธานครับ เมื่อกี้ได้บอกแล้วใช่ไหมครับ มีผู้ใหญ่ในกระทรวงมหาดไทย รองปลัดกระทรวง รองอธิบดี
วิทยุกรมประชาสัมพันธ์และโทรทัศน์หยุดถ่ายทอดครับ
ท่านประธานครับถ่ายนะครับไม่มีปัญหา
ผมไม่อยากจะให้ภาพพจน์ลักษณะนี้มันออกไปนะครับ มันเสีย
กระทรวงมหาดไทยด้วยรถที่พูดเมื่อกี้รถอะไรผม เรื่องที่ดินที่บอกว่าเมื่อกี้มีคนพูดนะครับ ได้บอกว่าผม ไปออกที่ดินโดยใช้ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยติดสินบนนะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับ ผู้มีเกียรติที่ฟังอยู่ที่บ้านนี่รู้นะฮะ ได้ยินทั้งหมด ผมเอง ผมขอกราบเรียนต่อที่ประชุมนี้ ในนามที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ ไม่มีเรื่องนี้ครับ ทั้งหมด ถ้าคุณสมัครวันนี้สงสัยไม่ได้เอาพระมาเนี่ยไม่งั้นจะให้สาบานกันพระที่เล็กๆเดี๋ยวสาบานกัน นะครับ ถ้า ผมเองนะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินที่ไปใช้ข้าราชการออก นะครับนสสามดังที่กล่าว ผมมารับราชการในนี้สองปีนะครับ ในระยะที่อยู่ในสองปีเนี่ยหรือย้อนลงไปว่านายวัฒนาสวเหมเคยไปให้ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยออกโฉนดที่ดินหรือนสสาม ผม ในนะชื่อวัฒนาสวเหม เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลาออกทันที แล้วคนที่จะสั่งให้ผมออกไม่ใช่คุณสมัคร คุณมีอำนาจอะไร ท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะท่านพิจารณาว่าผมเองเนี่ยถ้าไม่ถูกต้องท่านสั่งให้ออกได้ นะครับ ถ้าผม ที่พูดทั้งหมดเนี่ยโกหกในพระที่แฝงอยู่เนี่ยคนที่ชื่อสมัครนะครับ แพ้ภัยกับผมนะฮะ ชื่อสมัครที่หนึ่งสอบตก ชื่อสมัครที่สองติดคุกแต่ชื่อสมัครนี่มาใกล้ผมไม่รู้จะเป็นอะไรผมยอมลาออกถ้าเป็นจริงอย่างว่าถ้าผม นะครับไม่เป็นจริงแค่นุ่งสโรงเท่านั้นครับ นะครับแค่นี้เองส่วนรถจากัวสองคัน ผมเองผมขอเรียนโฆษณาเลยทั่วประเทศเลยวันนี้ นะครับ บริษัทนะฮะลูกชายขายรถจากัว ถ้าใครอยากซื้อไปนะฮะโดยเฉพาะคุณสมัครถ้าไปซื้อจะลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเรื่องการเคหะแห่งชาตินะครับ ผมขอเรียน การเคหะแห่งชาติผมเป็นผู้ดูแล ไม่เคยมีครั้งใดสมัยใดที่การเคหะนี่จะได้ มีการดำเนินการ การเคหะที่มียูนิตให้กับรัฐบาลมากแค่นี้ ผมขอกราบเรียนกับท่านประธานสภาที่เคารพว่า นโยบายของผม การเคหะตลอดมาเนี่ยก็ เหมือนกับลูกที่เลี้ยงไม่โตต้องเอาเงินจากรัฐบาลตลอด นโยบายผมมีความต้องการต้องให้การเคหะนี้ในฐานะที่เป็นรัฐวิสาหกิจ สามารถที่จะทำธุรกิจได้ มีที่ของการเคหะหลายแปลงที่ไม่สามารถที่จะให้คนยากคนจนไปอยู่ได้อยู่ในทำเลที่ดี ให้การเคหะสร้างบ้าน ที่ดีนะครับวัสดุที่ดีแล้วก็ทำเลดีๆแล้วขายให้คนที่มีสตังค์เนี่ยแพงๆ เอาเงินที่กำไรนั่นนะฮะการเคหะไม่ได้ไปคบเข้าเข้าคบเข้าห่อเอาเงินที่ได้กำไรนั้นไปช่วยผู้ยากไร้ ผู้มีรายได้น้อย รายได้ปานกลางผมคิดว่าทำไม่ผิด นะครับและการเคหะในปัจจุบัน ผมกล้ารับรองได้ ว่าคนที่เคยเป็นรัฐมนตรี มหาดไทยสมัยก่อนนี้ ทำไม่ได้เท่ากับรัฐมนตรี วัฒนาสภาเหมในปัจจุบันวัดกันได้ทุกรูปแบบ หากันได้ทุกช่องทุกทาง นะครับท่านประธานที่เคารพ ผมขอกราบเรียนว่า ผมพูดแล้วนะฮะวันนี้พูดตั้งแต่เช้าเพราะคนจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย เป็นห่วง โทรศัพท์มาบอก เขียนหนังสือมาบอกอยู่ที่นี่จำนวนมากมายนะฮะ บอกวันนี้เขาได้มีการวิ่งรถไปบอกสมุทรปราการ ว่า จะมีการ ดำเนินการผมคิดว่าไอ้เรื่องเลือกตั้งนี่มันแพ้ชนะมันเรื่องเล็กนิดหน่อยไม่เห็นต้องมาทำอะไรกันอย่างนี้ ข้อเท็จจริงอีกข้อหนึ่งที่ผมขอเรียน ผมจะได้รู้ว่าคนที่โกหกโกหกทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะฮะ จนลิงตกต้นไม้อะนะครับ แล้วก็มาโกหกในสภานี่เป็นโจ๊ก ผมเองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในหน้าที่การงานที่รับผิดชอบตลอดนี้นะฮะผมไม่มีอะไรบกพร่องผมกล้ารับรอง นะครับ แล้วก็ย้ำผมสองคำว่าผมควรลาออกถ้าผมบกพร่อง พิสูจน์ได้ ผมพร้อมลาออกเดี๋ยวนี้เลยครับ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ บอกว่ารัฐบาลมาเลเซียนะครับส่งคนไปตลาดแรงงานที่ไต้หวัน น่าหัวเราะ ทางมาเลเซียไม่เคยส่งไปที่ไต้หวันเลยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมขอกราบเรียนเรื่องไต้หวันให้ทราบ ผมเองนะครับ ผมได้รับอนุมัตินะครับ จากคนใดคนหนึ่งไม่พูดไต้หวันไปมาแล้ว แล้วผมเองพูดภาษาไต้หวันได้ ภาษาจีนทุกภาษาพูดได้ด้วยครับ แต่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นนะฮะ นะฮะสู้คนที่พูดเมื่อกี้ไม่ได้ทุกคำเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ไปมาแล้วครับ ผมขอเรียนให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะฮะกับท่านประธานเลยดีกว่าได้ทราบ ประเทศไต้หวันเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับ เป็นประเทศที่เป็นอย่างไร วันนี้ออกกระจายเสียงคงไม่อยากพูด เป็นประเทศที่ทุกคนรู้ประเทศไทยเนี่ยก็เทียบกันไม่ได้เราดีฝ่า แต่ปัจจุบันนโยบายของประเทศไต้หวัน เขาปิด ไม่ให้คนต่างชาติเข้าไปทำมาหากิน แล้วปลุกระดมคนของเขาทั้งประเทศ นะครับสร้างอุตสาหกรรมสร้างเกษตรกรรมจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เขาเป็นนิกเลยฮะ มีเงินสำรองมากที่สุดในโลกเป็นดอลลาร์ ในปัจจุบันที่บอกว่าจะเข้าส่งคนไปในประเทศไต้หวันนั่นนะ ไม่มีทางนะครับเกี่ยวกับเรื่องสังคม นโยบายของไต้หวันเนี่ยมีสิบสี่โครงการของรัฐบาลทำอุโมงค์ทำลอยฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะที่บอร์ด แล้วเขาเอง มีความต้องการนะฮะที่จะให้ แรงงานที่นั่นไม่มีแพงมากอยากให้คนเข้าไปทำแหละ ทำงานในนั้น แต่ สหภาพแรงงานเขาแข็งมากไม่สามารถที่จะนำเข้าไปได้ ดังนั้นผมขอกราบเรียนตามที่คุณสมัครได้เคยท้ากับผมในหน้าหนังสือพิมพ์ไว้บอกว่าใครจะส่งก่อนกัน การทำความดีนะฮะไม่ต้องแข่งกันนะขอให้คุณสมัครนะรีบส่งไปไต้หวัน เอาคนเข้าไต้หวันให้ได้แล้วผมจะเอาดอกไม้ไปให้คุณขอบพระคุณนะ
ครับก็คง เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสมัครนั่งลงก่อนผมยังไม่ได้อนุญาตครับ คือท่านรัฐมนตรีก็ตอบคำ อภิปรายของคุณสมัครชี้แจงคำอภิปรายคุณสมัครก็ไม่ได้ว่ากล่าวอะไรให้เกิดการเสียหายเพราะคุณสมัครได้พูดขึ้นมาในเรื่องปัญหาแรงงานก็ดีการเคหะก็ดีเรื่องขึ้นที่ดินที่ดินนสสามก็ดีท่านรัฐมนตรีก็ชี้แจงตอบโต้ไม่เป็นความจริงเพราะนั้นก็ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องลุกขึ้นตอบโต้แล้วครับผมขอเชิญหมออุดมศิลป์ครับ ก็คุณสมัครนั่งลงก่อนผมจะชี้แจงครับ เพราะว่าคุณสมัครก็เป็นคนอภิปราย พระกล่าวหาท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีก็ขึ้นมาแก้ข้อกล่าวหาโต้ตอบเพราะนั้นถ้าจะลุกขึ้นมาโต้กันก็คงจะไม่จบถ้าท่าน สมัครลุกขึ้นพูดท่านรัฐมนตรีก็จะต้องตอบโต้อีกเพราะนั้นผมผมไม่อนุญาตแล้วครับ ครับ เอาละครับผมไม่อนุญาตแล้วครับ ก็ เอาเอาตรงจดหมายกันแล้วกันนะครับ เชิญเชิญรัฐมนตรีเจริญมีอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมเจริญคันธวงศ์
เดี๋ยวเดี๋ยวครับทางนี้ยังไม่จบครับไปเดี๋ยวครับ ครับเอาตรงเอาตรงจดหมายที่ท่านรัฐมนตรีวัฒนาอ่านนั่นกันแล้วกันนะฮะ
ครับ
แก้ขะก็แก้ตรงตรงประเด็นนั้นกันแล้วกันประเด็นเดียวนะครับ
ผมจะบอกให้ฟังนะครับว่านี่ผมก็ผมก็ใส่พระมาท่านประธานนะนี่ฮะท่านประธานฮะ ท่านดูพระผมหน่อยดีครับ ท่านฮะท่านดูพระผมหน่อยเนี่ยมีไพรีพินาศก็มีทั้งหมดเลย ถ้าหากนายสมัครเป็นอย่างที่รัฐมนตรีวัฒนาว่านะ ขอให้มีอันเป็นชิบหายทั้งลูกทั้งเมียไม่มีความเจริญในทางการเมืองทั้งบ้านทั้งเมืองไม่มีความเจริญแต่นี่เป็นต้นไปแต่ถ้านายสมัครไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ขอให้รัฐมนตรีวัฒนามีอันเป็นชิบหายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วกันอ่าดีไหมท่านดีไหม
ครับพอแล้วครับแค่นั้นครับพอแล้วครับ
พอไหมฮะ พอนะฮะ
นั่งลงได้แล้วครับ
เอาละอ่า
ฮะ ครับประเดี๋ยว ประเดี๋ยวผมจะ เชิญนั่งลงก่อนครับเมื่อพูดแล้วก็ พอแล้วครับพอท่าน ฉับสับแช่งแล้วนี่ครับมันจบแล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ นั่งลงแล้วครับเพราะท่านสาบแช่งเขาแล้วครับ ไม่ไม่ต้องแก้แล้วเชิญนั่งลงครับ ขอความกรุณาเถอะครับ ครับขอความกรุณาเถอะครับ